สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของสิทธิ์ ฮิตาชิทุกๆคนนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้ว เนื่องจากว่า เรายังทำงานลอกคลองที่เดิม นะครับ ไม่มี อะไรที่จะเสนอ เนื่องจากว่างานมันต่อเนื่องครับ งานมันต่อเนื่อง ยังลอกคลองอยู่ที่เดิม อำเภอคีรีรัตน์นิคมนะครับ อำเภอนิรัตคีรีรัตน์นิคม วันนี้วัน ที่สิบหกกย วันโชคดีหลายๆท่านนะครับ เย็นนี้ใครโชคดีกันบ้างเอ่ย เย็นนี้ใครกันบ้างเอ่ยที่ว่าโชคดี ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อันนี้ เสี่ยงโชค คนเราคนจน คนรากหญ้า ครับอย่างพวกเราเรานะครับ ก็ความหวังก็ความหวังเล็กๆน้อยๆกับการเสี่ยงโชค ซื้อหวย ครับ พูดกันแบบตรงไปตรงมา หรือว่าซื้อหวยนะครับ คนรากหญ้าอย่างเรา น้อยคนนะครับที่จะไม่ เสี่ยงโชคนะครับน้อยคน สิบคนมีสัก อ้าวสักสองคนอ้าว ผมให้เปอร์เซ็นต์สิบคนให้มีสักสองคนที่ไม่ชอบเล่นนะครับ คนที่ไม่เล่นมันก็ดี มันก็ดีไป สำหรับคนที่เล่นก็ขอให้โชคดีก็แล้วกัน เอานะครับ เข้าเรื่องของเราดีกว่า นะครับ เข้าเรื่องของเราดีกว่า อะไรอ่ะ น็อตเหรอ อะไร ไม่รู้อะไรหลุด <laughs> สำรวจดูว่าอะไรหลุดครับ เจ้าของที่ เอาครับต่อเรื่องของเราต่อ วันนี้งานลอกคลองเหมือนเดิมนะครับ ที่คีรีรัตน์นิคมครับวันนี้เราจะ เอาเทคนิคอะไรดี เราทำงานเกี่ยวกับ slope นะก็ slope ดีกว่า ครับ slope slope หนึ่งจุดห้านะครับ คำว่า slope หนึ่งจุดห้า น้องๆบางคนก็อาจจะไม่รู้จักว่า หนึ่งจุดห้า คืออะไรนะครับ งานหลวง ครับส่วนมากงานหลวงเขาจะใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า เพราะว่ามันไม่ค่อยพัง ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งเนี้ยมันจะพัง เอา หนึ่งจุดห้า เนี้ยโอกาสพังมีน้อย slope ชันกว่าเอียงกว่านะครับ หนึ่งจุดห้า ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งของชาวบ้านนะครับ ส่วนมากจะ slope หนึ่งต่อหนึ่ง ของชาวบ้าน ถ้าดินเหนียว ดินเหนียวดิน อ่าที่แข็งๆ หนึ่งต่อหนึ่งได้นะครับ แต่ถ้า ดินทราย หรือ อ่าดินเลนดินโคลนนะครับ มันต้องใช้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ความลาดชันมันมากกว่านะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า น้องๆบางคนว่าอะไรวะ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับ ก็ หนึ่งจุดห้า ก็คือว่า อ่า ความลึกนะครับ ความลึกหนึ่งเมตร นะครับ ถ้าสมมติว่าเราขุดออกไปไอ้ลงไปหนึ่งเมตร เราก็จะต้องทำการ slope ออกไปหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ นั่นแหละเขาเรียก หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับ เราขุดหนึ่งเมตร มันก็ slope ออกไปหนึ่งเมตรครึ่ง หรือว่าเราขุดสองเมตร ถ้าเราขุดลงไปสองเมตร เราก็ เอ่อ slope ออกไปสามเมตรครึ่ง อ้าวไม่ใช่สามเมตรนะครับ มันจะบวกไปทีละ อ่าออกข้างทีละครึ่งเมตรครึ่งเมตรไอเมตรครึ่งเมตรครึ่งนะครับ เอาง่ายๆ ถ้าเราขุด อ่าเราขุดหนึ่งเมตร เราต้อง slope ออกไปหนึ่งเมตรห้าครับเท่านั้นแหละครับง่ายๆแต่ถ้าอยากถ้าขุดลงไปเราก็บวกเพิ่มใช่ไหมครับตามอัตราส่วน ครับการ slope หนึ่งจุดหนึ่งห้า งานหลวงงานหลวงส่วนมาก เขาจะใช้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับงานหลวง แต่ทางงานชาวบ้านทั่วไป เราก็ดูตามความเหมาะสม ถ้าสมมติว่าดินแข็ง เราก็ดึง slope ไม่ต้องชันก็ได้มันดูที่พื้นที่นะครับ แต่ของหลวงนี่ เขาจะระบุไว้เลย หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับ งานนี้ ลอกคลองเหมือนเดิม น้องๆน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ โอ้ยโอเคโอเค โทษทีโทษที ขอไปครับ กล้องหลุดครับ ขอไปครับ อ่า ต่อครับ น้องๆน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า คืออะไร วันนี้ตักดิน ลอกกองที่เดิมนะครับอำเภอคีรีรัตน์นิคม ความยาว ความยาวกิโลเมตรครึ่งครับความยาวกิโลเมตรครึ่ง ความกว้างจากพื้นเดิมเจ็ดเมตรนะครับ ความกว้างจากพื้นเดิมเจ็ดเมตร ลึกช่วงนี้นะครับช่วงนี้มันลึกสองเมตรห้านะครับช่วงนี้ โดยเฉลี่ยสองเมตรห้านะครับ แต่ละช่วง ความลึกไม่เท่ากัน มันอยู่ที่ ที่ต่ำที่สูง แต่ช่วงนี้ก็สองเมตรห้า ช่วง ร้อยเมตร สองร้อยเมตรสุดท้ายนะครับ ช่วงสองร้อยสองร้อย สองร้อยเมตรสุดท้าย หนึ่งพันกิโลเมตร เหลือประมาณ สามร้อยเออสองสองร้อยเมตรกว่าๆครับโดยประมาณนั้นนะครับโดยประมาณ ฝนก็ทำท่า ทำท่าจะ คลึมคลึมลงมาแล้ว มืดอื้อๆมาแล้วครับ ฝน ทำงานหน้าฝนต้องทำใจนะครับ ถ้าดินเหนียวก็มันจะติดฟัน อ่าติดปุงกีติดฟันเรา เอาละครับคลิปนี้ ก็แค่หอมปากหอมคอทักทายกัน นะครับกับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับที่ เข้ามาให้กำลังใจช่องของเรา ครับเป็นแฟนของเรามาโดยตลอด ขอบคุณมากๆนะครับทั้งเจ็ดสิบสามคน ทั้งเก่าและใหม่ก็ขอบคุณจริงๆจากใจจริงครับ ฝาก กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรานะครับ มีอะไรเอาไปฝากไปต้อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็วันนี้ก็ขอให้โชคดีกัน ทั่วหน้านะครับ ขอให้โชคดีกันทั่วหน้าวันที่สิบหก กันยายน ครับสวัสดีครับ